ทีมงานตัวพ่อและไตสงขลาครับ วันนี้เราพาไปดูการทำไตปลาแห้ง ยี่ห้อแม่บุญส่งกันนะครับ ร้อยเครื่องแน่นว่ากันอย่างนั้นเลยครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ไตปลาแห้งของแม่บุญส่งเขาเรียกว่าเป็นไตปลาแห้งน้องใหม่ของสงขลาบ้านเราเลยครับ มีอย.เรียบร้อยเลย วันนี้ทีมงานตัวพ่อพาไปดูการผลิตกันถึงก้นครัวถึงโรงงานกันเลยครับ ให้เห็นกันทุกขั้นตอนว่าเขาทำกันยังไงเอาให้มั่นใจกันไปเลยครับ ไตปลาแห้งแม่บุญส่งเนี่ยครับเขาทำกันในครอบครัวเป็นโรงงานเล็กๆนะครับ ตั้งอยู่บริเวณท่าเทียบเรือประมงใหม่ซอยหนึ่งถนนสงขลาพลาซ่านะครับอำเภอเมืองสงขลาในตัวเมืองสงขลานั่นแหละครับ เป็นไตปลาแห้งที่สืบทอดความอร่อยมาจากคุณแม่บุญส่งรามสูตร อายุ หกสิบห้า ปีนะครับ และก็เป็นไตปลาแห้งสูตรโบราณแท้ๆ เรียกว่าใครที่นึกถึงรสชาติไตปลาแห้งบ้านเราเนี่ยครับ ต้องลองไตปลาแห้งแม่บุญส่งเลยครับ ทีนี้ก็มาดูขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบแบบไม่มีปิดบังกันเลยครับ ให้เห็นกันชัดๆกันไปเลย เริ่มจากนำปลาสบะที่รับซื้อมาจากท่าเรือประมงใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละครับ มาตัดหัวแล้วก็ล้าง ทำความสะอาดเอาไส้ออก ที่นี่นี่เขาจะเน้นเรื่องความสะอาดทุกขั้นตอนครับ ล้างเสร็จแล้ว ก็เอาปลาสบะเข้าเครื่องย่างหรือว่าเครื่องอบนะครับ ย่างและก็อบในอุณหภูมิ ที่ กำหนดไว้นะครับ สุกพอดีพอดี ดูไปเรื่อยๆครับ ส่วนนี้ก็เป็น ส่วนผสมเครื่องหลักๆนะครับ ที่ใช้สำหรับทำไตปลา อบแห้ง ก็เหมือนเครื่อง ทำไตปลาทั่วๆไปนั่นแหละครับ บอกเลยครับที่นี่สูตรดั้งเดิมสูตรโบราณแท้ๆ ไม่มีขาดครับ เครื่องทุกอย่างครบหมดตามภาพเลยครับ สดใหม่สะอาด นี่เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเอาไว้
พริกกับพริกไทยก็คือไหน พริกกับพริกไทยก็พริกไทย
ทีนี้ก็
ที่บดเมื่อกี้
เอามา คลุกเคล้า เอามาบดนะครับ ให้เข้ากัน ดูเครื่องสิครับ สมุนไพรล้วนๆครับ หลังจากที่ผสมกันได้ที่แล้วนะครับ ก็เอามาบดให้ละเอียด ส่วนนี้ก็เป็นน้ำไตปลาครับ ต้ม ให้เดือด จนสุก ค่อยความสำคัญ ทุกขั้นตอนเลยครับ เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจครับว่าสะอาดปลอดภัยอร่อยอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องสะอาดปลอดภัยด้วย เอาน้ำไตปลา มาคนนะครับ แล้วก็ใส่เครื่อง นี่เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญครับ หลังจากนั้นก็เอา ปลาสบะนะครับ ที่ย่างเรียบร้อยแล้ว มาแกะเนื้อครับ เอาก้างออก คนงานนี่ ต้องเซฟ เต็มที่ครับ เหมือนมาตรฐานโรงงานทั่วๆไปเลยครับแม้ว่าจะเป็นโรงงานเล็กๆแต่ว่าขั้นตอนทุกอย่างนะครับเสื้อผ้า อะไรครับหมวก แล้วก็ถุงมือทุกอย่างนี่ safe หมดเลยครับ safety บอกเลยครับเน้นความสะอาด หน้าตาผลิตภัณฑ์ดียังไงเบื้องหลังก็ต้องดีกว่าครับทุกขั้นตอนครับไม่ใช่ว่าหน้าตาแล้วดี ปุกกระปุกดีแพ็กเกจดีแต่ว่ามาดูเบื้องหลังนี่แม่ทำกัน แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ครับไตปลาแห้งแม่บุญส่งนี่ไม่ใช่อ่านี่เรียบร้อยพอแกะเนื้อปลาเสร็จก็เอามา คลุกเคล้าผสมกับเครื่อง นะครับ ให้ทุกอย่าง เข้ากัน
ส่งเป็นไงบ้าง ส่งเป็นไงบ้าง
นี่ครับ ใช้เครื่อง
อร่อยนะเผ็ดอร่อยนะเผ็ด
สักพักใหญ่ๆแล้วครับขั้นตอนการผสมเนี่ยเพราะว่าให้ทุกอย่างมันเข้ากันได้หมดเข้ากันจริงๆนี่ครับเสร็จแล้ว ได้ที่แล้วนะครับ แหมเห็นแล้วนี่น่ากินครับ นี่ขนาด โอ้โห เห็นการผลิตนะครับ ทุกอย่างดูนะครับ ออกมาแบบ อือหือ ไตปลานี่เห็นแล้วน้ำลายไหลครับ เป็นอาหารปักปักใต้ครับ เป็นอาหารสุดยอดเลยครับ เนี่ยเอามาใส่ถาดนะครับ รอแพ็คใส่กระปุก แอบเดี๋ยวตรวจดูอีกทีนึง หลังจาก ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ กระบวนการผลิตทีนี้ก็นำมา ใส่บรรจุภัณฑ์ เรียงถาดกันเป็นชั้นๆแบบนี้แหละครับ นี่ครับ แล้วก็เอามาใส่กระปุกตามปริมาณตามขนาดที่ กำหนดไว้นะครับ ทีละกระปุกทีละกระปุก ได้ไตปลาแห้ง แม่บุญส่ง ของดี น้องใหม่ของเมืองสงขลาเลยครับ ก่อนออกตลาดนี่ เราเอามาให้ได้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ก่อนจะถึง มือก่อนจะถึงเอาไปกินในครัวกันเนี่ยครับ ให้ดูกันเลยครับว่าไตปลาแห้งแม่บุญส่งนี่เขาทำกันยังไงให้เห็นกันชัดๆ ให้เห็น กระบวนการผลิตทุกอย่างเลยครับ อย่างที่บอกครับ รสชาติดี แพ็กเกจดี ทุกอย่างดีไม่พอ ขั้นตอนการผลิตก้นครัวนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ นี่แม่บุญ ไตปลาแท้นี่แม่บุญส่งของยี่ห้อนี้ครับ เขาเอาให้เห็นกันถึงก้นครัวเลยครับ ให้มั่นใจกันไปเลยครับ ว่าได้ของดีแน่นอน
สามารถมั่นใจ
นี่ได้ไหมครับเป็นไตปลาแห้ง
สามารถมั่นใจ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยว่ามีความสะอาด
แม่บุญส่งพร้อมส่งครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของ
ตามมาตรฐาน ไตปลาแห้งแม่บุญส่งนะคะ
คุณบุญสิริ
เราได้ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนค่ะ
ราประสูตรนะครับซึ่งเป็นหลาน
ไม่ว่าจะเป็นการรับวัตถุดิบ
ของคุณแม่บุญส่งนะครับ ที่สืบทอดความอร่อยให้เราได้กินกัน
การอบปลา การชั่งเตรียมมั่นใจ เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเราได้เลยว่ามีความสะอาดตามมาตรฐานของอย.ค่ะ
อืม แต่
ไตปลาแห้งแม่บุญส่งนะคะ เราได้ควบคุมการผลิตทุกขั้นตอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับวัตถุดิบ การอบปลา การชั่งเตรียมวัตถุดิบและรวมไปถึงการผสม การผสมผลิตภัณฑ์นะคะ ของเราจะมีการควบคุมมาตรฐานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ความร้อน หรือแม้แต่ความสะอาดของพนักงานในโรงงานของเราเองค่ะ
อืม
สูตรที่เราได้ใช้คือสูตรไตปลาของแม่บุญส่งนะคะ ซึ่ง ปกติแม่บุญส่งจะใช้ในการบริโภคในครัวเรือนค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเราได้นำมาการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความชื่นชอบมากยิ่งขึ้นเลยได้สูตรนี้มาค่ะ อยากให้ผู้บริโภคทุกคนนะคะ ช่วยกันอุดหนุนเพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำขึ้นมาค่ะ แล้วก็รสชาติเนี่ยคือถูกปากคนใต้และคนไทยแน่นอนค่ะ
ในการติดต่อจัดซื้อนี่จัดซื้อติดต่อได้ง่ายยังไงครับ
สามารถติดต่อได้ทางเพจแม่บุญส่งไตปลาแห้งค่ะ ตามเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่แนบไว้ในเพจ แล้วก็แอดไลน์ได้ในเพจเลยค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการผลิตไตปลาแห้งแม่บุญส่งเอาให้เห็นกันชัดๆทุกขั้นตอนไปเลยครับว่าเขาทำกันยังไงไม่ใช่ว่าเห็นแต่กระปุกสวยๆแต่เอาทุกขั้นตอนการผลิตไปเลยครับว่าวัตถุดิบทุกอย่างของดีของสดของสะอาดตอนนี้กำลังออกสู่ตลาดให้ได้กินกันแล้วนะครับใครที่จะซื้อไปกินหรือว่าซื้อไปขายติดต่อได้ทางเพจแม่บุญส่งไตปลาแห้งหรือว่าโทรไปที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า เก้า หก สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม ห้า ห้า เก้า หก สาม ที่แนบไว้ในเพจนะครับสามารถแอดไลน์ได้ในเพจเลยก็ได้ครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ไตปลาแห้งของสงขลาบ้านเรานะครับไตปลาแห้งแม่บุญส่งสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณแท้ๆที่กินกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายสืบทอดตำนานความอร่อยอาหารปักใต้ บ้านเราให้ได้กินกันแบบง่ายๆครับแค่เปิดกระปุกกินได้เลยได้รสชาติไตปลาแท้ๆไม่มีเพี้ยนครับ